เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ เช่นเคยแล้วนี่ก็เพจผู้แปลนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพจผู้แปลที่ให้เรานำมังงะมาพากย์ด้วยครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็อาจจะไม่ดีเลยนะครับ เพราะว่าผมรีบทำแล้วก็รีบลงนะครับ แล้วก็ฝนตกด้วยนะครับ ก็ก็ต้องทำแข่งกับฝนนะครับ ก็เราไปเข้าคลิปกันเลยดีกว่าครับ นายน้อยฟางหยวนตื่นแล้วเหรอคะ ข้ารับใช้กำลังไปเตรียมน้ำให้อาบอยู่นะเจ้าคะ นายน้อยคะ นายน้อยรู้ไหมคะว่าทุกคนคิดว่านายน้อยจะต้องได้เข้าสู่ระดับต้นในพิธีปลุกวิญญาณของปีนี้อย่างแน่นอนเลยนะคะ แม้แต่พวกผู้หญิงเองก็พูดถึงนายน้อยกันใหญ่เลยนะคะ เขาพูดกันว่าถ้าใครได้แต่งงานกับนายน้อยคงเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะ พวกข้ารับใช้เองก็รู้สึกโชคดีที่ได้รับใช้นายน้อยนะคะ นายน้อยคงรู้แล้วสินะคะว่ามีคนอิจฉาฉันมากขนาดไหนที่ได้รับใช้นายน้อย ฮะ เฉินซุยเอ๋อ คนที่ป้ากับลุงกำลังจับตามองอยู่สินะ แม่ของเธอและป้าฉันเป็นคนเลี้ยงดูเธอมา สอนอะไรให้หลายอย่างเลยล่ะ สอนให้เธอนั้นมัดใจชายได้อย่างอยู่หมัด ฮะ ชาติที่แล้วฉันก็ติดกับเธอ ฉันตกหลุมรักเธอจากใจจริง แต่เมื่อเธอได้รู้ความจริงว่าฉันเป็นเพียงผู้มีความสามารถระดับที่สาม เธอก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ทำตัวเหมือนไม่เคยรู้จักฉันมาก่อน เฮ้อ ฟางเจินมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ รีบเข้าไปข้างในสิจ๊ะ ปะ ป้าเฉิน นายน้อยเจ้าคะ ซุนเอ๋อคนนี้น่ะ ไม่ว่าอะไรหรอกนะคะ ถ้านายน้อยอยากจะทำมากกว่านี้นะคะ ฉันน่ะเต็มใจนะคะ ที่ทำทุกอย่างในสิ่งที่นายน้อยต้องการ ไม่ต้อง เออน่ะ นายน้อย เธอไปได้แล้ว เออเออ ค่ะ โอ้ นายน้อยฟางหยวน ซุยเอ๋อดูแลท่านดีไหมล่ะคะ พร้อมหรือยังล่ะ เออ เออ ครับ งั้นก็ไปกันได้แล้วล่ะ แฮดูนั่นสิ นั่นฝาแฝดตระกูลฟางนี่นา คนที่เดินอยู่ข้างหน้าคงจะเป็นฟางหยวน คนที่เขียนบทกวีเพราะๆยังไงล่ะ เขาเองเหรอเนี่ย ทำทางไม่เหมือนกับในข่าวลือเลยนะนี่ ใช่นะสิ นั่นคือน้องชายเขา ว่าแต่เขาชื่ออะไรนะ คนพวกนี้นะ <coughs> เขามันก็เป็นแค่ขยะไร้ค่าอย่าไปสนใจเลย <coughs> นี่คงจะเป็นตัวอย่างของคำพูดที่ว่าต้นไม้ที่เติบโตสูงกว่าต้นอื่นเท่านั้นถึงได้รับแสงมากกว่าต้นอื่นๆ <coughs> มันก็เป็นแบบนั้นเสมอเลยนะ คนที่มีความสามารถจะถูกอิจฉาและถูกเกลียดชัง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนอื่นถึงต่อต้านฉัน หลังจากที่รู้ว่าฉันเป็นเพียงแค่ผู้มีความสามารถระดับที่สาม คนที่ทำให้เราสองพี่น้องแตกคอกัน ก็คงเป็นป้ากับลุงที่เลี้ยงเรามานั่นแหละ ทุกอย่างที่เป็นแบบนี้ก็เพราะพวกเขาทั้งนั้น นายน้อยไหวหรือเปล่าเจ้าคะ เออไหวครับแม่นมผมไม่เป็นไร พวกเขาจับคู่ฉันกับเฉินซุยและให้น้องชายฉันอยู่กับพี่เลี้ยง เมื่อชาติที่แล้วพวกเรามันเด็กไร้เดียงสา ส่วนน้องชายของฉันก็หัวอ่อนและเชื่อคนง่ายเกินไป สุดท้ายป้ากับลุงก็ทำสำเร็จ พวกเราสองพี่น้องแตกคอกันแบบต่อไม่ติด แต่สุดท้ายแล้ว ฉันก็กำจัดฟางเจินและคนหลอกลวงอย่างเฉินซุย ทั้งป้า ทั้งลุง แล้วก็ผู้อาวุโสของตระกูลก็เหมือนเหมือนกัน ถ้าฉันตั้งใจจะทำอะไรแล้วแล้วก็ไม่ว่าหนทางจะยากเย็นขนาดไหน หรือว่าหนทางข้างหน้าจะยากลำบากเพียงใด ฉันก็จะทำให้มันสำเร็จได้อย่างแน่นอน โดยวิธีของปีศาจร้าย เล่นกับคนทั้งหมู่บ้าน เหมือนกับทั้งโลกอยู่ในกำมือ แต่ว่าสิ่งที่พวกเขาได้โดนไปนั้น มันก็ยังไม่พอหรอก ทว่าในห้วงเวลาแห่งนี้ พวกเขามันก็เป็นเพียงแค่ตัวประกอบ การกำจัดพวกเขามันก็ไม่เสียเวลามากเกินไป ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ ถ้าใครมันกล้ามาขวางทางฉันละก็ ฉันจะทำให้พวกมันรู้สึกว่าพวกมันต้องร้องขอความตาย ดีกว่าการที่จะเผชิญหน้าอยู่กับฉันในการมีชีวิต ดีมากทุกคนมาตรงเวลากันดีมาก วันนี้เป็นวันพิธีปลุกวิญญาณ เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของชีวิตของพวกเธอทุกคน อาจารย์ผู้อาวุโส กุยเว่ชี่ ฉันจะไม่พูดพร่ำอะไรมากแล้วกันนะ ตามฉันมาเลยแล้วกันทุกคน ว้าว้าว สุดยอดไปเลยที่นี่มัน นี่มันถ้ำใต้ดินนี่นา เมื่อร้อยปีก่อนตระกูลกุยเว่ของเราได้ย้ายถิ่นฐานจากแถบกลางมายังแถบใต้ และลงหลักปักฐานที่ภูเขาชิงเหมา นั่นเป็นเพราะพวกเราเจอบ่อน้ำวิญญาณในถ้ำใต้ดินนี้ยังไงล่ะ อาจจะพูดได้ว่าบ่อน้ำแห่งนี้คอยหล่อเลี้ยงตระกูลเรามาโดยตลอด และบ่อน้ำแห่งนี้ยังเป็นที่สร้างศิลาพื้นฐานขนาดใหญ่ที่เอาไว้ใช้ในการบ่มเพาะอีกด้วยนะ โดยเฉพาะผู้ใช้กู พวกเขาจำเป็นต้องใช้ศิลาวิญญาณเหล่านี้จำนวนมากเลยทีเดียว เพราะงั้นจำไว้ให้ดีละ ไม่ว่าจะไปที่ไหนหรือทำอะไร การมีทรัพยากรเอาไว้ในมือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ว้าว้าว สุดยอดไปเลย อ่า ในที่สุดพวกเราก็มาถึงที่นี่สักที ทะเลบุปผาจันทราล่ะ สวยชะมัดเลยนะ จุดเริ่มต้นของการบ่มเพาะได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว